อุ้ยน้องเรด้าได้รถอะไรมาครับ
รถบด
รถบดเหรอ อุ้ยเรด้าจะเอาไปบดถนนที่ไหนอะ
ที่นอน
ฮะจะเอาไปบดที่นอนเหรอ อุ้ยน่าเล่นจังเลย เฮ้ยได้มาจากไหนครับ
มาจากเซเว่นครับ
โอ้ได้มาจากเซเว่นใช่ไหม ได้มาเราได้มานานแล้วใช่ไหมลูกได้มาตั้งแต่ออกมาใหม่ๆใช่ไหมแต่ว่าเรายังไม่มี
ใช่
เวลาที่จะแกะใช่ไหมครับ
ใช่
ว้าอ่ะแกะเลยอ่ะ
มาแกะกันเลย
โอเคแกะกันเลยครับ โอ้แกะเองเป็นด้วยเก่งจังเลย
เจาะเจาะเจาะ เจาะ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  เจาะ
ไหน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 อยากเห็นแล้วน้องเรด้า
ป้าไหนบอกว่าเลี้ยวได้เนี่ยเลี้ยวไม่ได
อ๋อมันเลี้ยวไม่ได้ใช่ไหมอ๋อเขาให้บดอย่างเดียวไงใช่ไหม
้ ใช่เขาไม่ได้ให้เลี้ยว
ไหนไหนขอดูหน่อยขอดูใกล้ๆหน่อยครับ
ก็จะให้เลย
โอ้ยเท่มากเลยใช่ไหมน้องเรด้า เรด้าชอบไหม
ชอบครับ
โอ้น้องเรด้าชอบรถก่อสร้างใช่ไหมครับ
ชอบครับ
เดี๋ยวเราจะไปบดกันใช่ไหม ป่ะเดี๋ยวเราไปบดกันดีกว่า
ใช่ แบบ
ไหนน้องเรด้าลองบดให้เพื่อนๆดูหน่อยครับบดยังไงครับ
โอเค
ไหนดูใกล้ๆหน่อย
ทุกคนแต่เราลืมเอาฟางมา
เอาเหรอมันจะบดฟางเหรอลูกเอาบดไหนบดบนโซฟาสิ มันเล่นยังไงอ๋อเล่นอย่างนี้โอ้